เอ๊ะ มันต้องมีความหมาย แป๊บนึงนะ ผมขอใส่ก่อน ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ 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 ตอนนี้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ ชิต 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 อันนี้หมุนวาล์วใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ขอหมุนวาล์วก่อนแล้วกัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเล่นเกม The Baby in Yellow นะผม แล้วก็ขอโทษที่ท่านผู้ชม ที่ผมหายไปนานนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมนี้กันนะ แต่ผมไม่มีไอตอนหน้าแรกอะ อันนี้มันไม่ใช่ไง มันคือผ่านประตูมิติมาเลยอะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องไปดูไอตอนที่มันเกิดอะไรบางอย่างนะ เพราะว่าผมอัดมาหลายรอบแล้วโทรศัพท์ผมมันมีปัญหานิดหน่อย ก็เข้าเกมเลยดีกว่า ขอเสียงนิดนึง โอ้ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ Toon Channel Toon Channel นะ อ๋อ ลืมเปิดช่อง สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กันในช่อง Toon Channel นะครับผม หรือ TUN Channel นะครับ เอ๊ะ สมุดไว้ทำอะไรเนี่ย โอเค เสียงยังอยู่อยู่ อะไรวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง แล้วก็คำว่าสาม แล้วสมุดนี้มันคืออะไรเนี่ย ไปหากันแป๊บนึงนะ มันคือยังไงวะ เหมือนผมเจอสมุดดีนั่นเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูดิ เอ้า อ๋อ วางแล้วสิ่งที่หายไป easy ฮะ เอาละ อันสุดท้าย โอเค ไอ้แมว อู้ เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ถ่าน หยิบถ่านหินก้อนหนึ่ง ยังไง ไหน ตรวจสอบห้องเติมน้ำ สามารถใส่ไปได้ไหน ลองใส่ดูดิ เอ๊ะ มันต้องมีความหมาย แป๊บนึงนะ ผมขอใส่ก่อน ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอ้ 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 ตอนนี้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ ชิต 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 อันนี้หมุนวาล์วใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ขอหมุนวาล์วก่อนแล้วกัน อู้ สำรวจประตูเลย สำรวจเลยประตูไป แล้วทำไมมันหมุนแบบนี้เนี่ยแป๊บนึงโฆษณานี่หน่อยฮะไป ท่อระบายน้ำมันจะมีอะไร เฮ้ยเชี่ย แมว ตบปิ้นแม่งเลย ทำให้กูตกใจทำไมเนี่ย อ่ะ โอเค ออกมาได้แล้วแล้วทำไมทรายเต็มไปหมดเลยนะ ครับ ใครครับ เสียงมันมาจากทางนี้ เปิดสวิตช์เนี่ย อ๋อ เปิดสวิตช์อันนี้เพื่อที่สามารถ เข้าจากตรงนี้ได้แล้วแล้วเสียงมาจากทางเนี้ย ไม่มีหุ่นยนต์เลยวะ ไอเด็กนั่นแน่นอนเลย อ้าวหวัดดี แมวตาฟ้า อู้คืนชีพโรบอทใส่ฐานใหม่ ฐานพัง โอเคผมจำได้อยู่นะว่าฐานมันอยู่ตรงเนี้ย ตอนที่ผม มันเหมือนมีฐานนี่ไง อันนี้มันหมึก โอเคโอ้ยโอ้ยหยิบหยิบหยิบสิโอเคเก็บฐานมาได้แล้ว เดี๋ยวไป หาไอ้เจ้าโรบอทดีกว่า ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแต่ผมจะตั้งชื่อว่า แฮสเตอร์แล้วกันเอโยแฮสเตอร์ มา มึงพังไงเนี่ย หรือที่จริงแล้วมันมีชื่อตั้งแต่แรก ไม่รู้เหมือนกันนะ พาโรบอทไปซ่อมแซมข้างบน ชั้นบนน่ะ เดี๋ยวนิ้ว กำลังเชื่อมต่อ เอ้าไอตัวนี้ไม่ใช่นิ้วเหรอ ใช่นิ้วคนปะ มินิเกมเหรอ อ๋อมินิเกม โอ้มินิเกม โอ้ โอ้ชิต มันก็ยากอยู่บางส่วนนะ มันก็ยากอยู่นะ โอเคได้ไป3อัน โอ้ชิต ออก อืม ขอเวลาแป๊บนึงนะ เออ เสร็จแล้ว กำลังโหลด โอเค โอเค สวัสดี สวัสดีนิ้ว โอ้ โอ้ โอ้โห ต้องการหมึกใช่ไหม หาหมึกสลับนิ้ว นิ้วหรือนิววะผมจะเรียกว่านิวแล้วกันนะ เอโยนิว อุ้ยชิด แป๊บนึงนะเพื่อน โอ้ย ลูกหัวใจด้วย อ๋อท่อล่างอะไร เทอร์โบ หรือยังไง อุ้ยชิด ตุก แป๊บนึงนะนิ้วแป๊บนึงนะนิ้ว เอยโยกูได้สหายใหม่แล้ว ไอเด็กสีเหลืองไอแฮสเตอร์ ไอแฮสเตอร์ไอตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละมึงคือเด็กปีศาจที่คอยเกินกินเพราะฉะนั้นอย่ามาทำหน้าเศร้าฮะ ไม่น่ากลัวโอเค ผมทะเลาะ ผมล้อมันล้อเด็กนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกับว่าเด็กนั่นมันชื่อแฮสเตอร์หรือเปล่านะใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเอาล่ะครับ มา เรามาดูทีละห้องเลยดีกว่าอันนี้ห้องที่ IV ห้องที่4มั้ง ห้องที่4อะไรเนี่ย ที่หยุดประตูอะไรวะ งงว่ะมันคืออะไร มันคืออหย่างวะ อะไรต้องทำไงโยนเหรอ ยังไงวะ อ๋อตรงนี้ โอ้ อ๋อผมรู้แล้ว เหมือนว่ามันต้องการให้เรานั้นใช้ไอ้ที่หยุดประตูเพราะว่าเราต้องเอานิวมาซ่อม อันนี้ VI ห้องที่6นี่ไงบูสเตอร์ เดี๋ยวไปให้ นิวดีกว่า โอเคเสร็จแล้วก็ดึงคันโยกได้เลย เอ้ยเอ้ยสมบูรณ์แล้วว่ะ อู้ย อุ้ย หานิวเขาไปไหน ไปที่ นิว รอดเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะว่านิวจะตายหรือเปล่า โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ทำไมเด็กนั่นมันเริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ เอ้ยโย อยากโดนขนนกนี่จั๊กจี้มึงอะ หรือแม่กูจะเอาเครื่องเล่นบันทึกเนี่ยฟาดหัวมึงไงเด็กเปรต อะไร ต้องการประแจเหรอ ประแจ นี่ไงประแจ เอาไป เจ้านิว เจ้าหุ่นยนต์ที่แสนดี ไม่เหมือนไอ้เด็กนั่นที่มันกำลังนั่งอยู่ นั่งจัดแต่หน้าตาเฉย ผิวปากด้วย โอเค แล้วไงต่อ ต้องการถังน้ำมันเหรอ เอาไว้กินเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว มึงจะเอาไงให้เด็กเปรต กูเอาน้ำมันราดใส่ตัวมึงแล้วก็จุดไฟนะ อ่ะ เอาไป เออ โอ้ ต่อไปอะไร นิว ค้อนเหรอ ค้อนผมเหมือนจะเห็นอยู่นะ เนี่ย มาแล้วคุณชาย คุณโรบอกคุณชาย แต่เด็กนั่นมันคือคุณปีศาจ อ่ะ เร็วๆเพื่อน เดี๋ยวเผื่อไอ้เด็กนั่นมาทะลุมาแล้วกูไม่รอดนะเพื่อน โอ้ย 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 อันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค กดปุ่มได้ ใช้ลิฟต์ โอเค กดเลย Yes sir, yes sir. โอ้ shit ชิบหายแล้ว โอ้โห ไอเด็กเนี่ยมันเข้ามาได้